สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยครับครับพี่น้อง FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทางฮานอย ลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกันเป็นประจำครับไม่มีเว้นหยุดราชการพบกันในรอบของวันเสาร์ที่ 15 เมษายน 2566 ครับ วันที่ 3 ของวันสงกรานต์นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันชดเชยเนาะแหมมะรืนนี้ก็ เริ่มทำงานกันแล้วเนาะ17 ก็ เริ่มทำงานกันละ วันนี้พบกันก็ยังมีเช่นเคยเนาะแนวทางรัฐไทยนอกตารางนะครับในตารางนะครับ สาวกรัฐไทยออมสินในตารางก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวเนาะมาสรุปแนวทางวันศุกร์ครับใครเฮงใครปังทั้งสี่หน่อยเนาะ เฉพาะกิจครับ814ล่าง76พิเศษครับ953ล่าง62ปกติ534ล่าง70 VIP 502ล่าง76แม่เจ้าครับสายเบิ้ลวันนี้ไม่มาจ้ะเบิ้ลแกงเราอีกแล้ว แต่วันเสาร์นี้อะไรก็เป็นไปได้เบิ้ลน่าจะมาดีนะครับ76 76เห็นไหมฮะคือมันจะซ้ำๆเป็นรอบนะครับบางรอบก็จะซ้ำๆบนล่างแต่คราวนี้มันลาก76จากเฉพาะกิจลงมา VIP เห็นไหมฮะลากมาเลย เหนือสิ่งอื่นใดครับพิเศษให้อะไรครับ3553มาเน้นๆตรงๆเนาะอ้าวมาเลยพี่น้องก็ขอแสดงความยินดีนะปังน่าดูเลย เจาะก็ยังปังปุริเยอยู่เนาะ เนี่ยฮะเด่นวันเป็นไงครับมารัวๆจ้าเด่นวันครบจบกระบวนเนาะอ้าวปังปุริเยครับ53 14 76 62 34และ76วิน953เน้นๆจ้ะอ้าว ก็ขอแสดงความยินดีคนที่ปังนะส่วนลาวปิดทำการเนาะจะเริ่มกันอีกทีก็ น่าจะเป็น หลังสงกรานต์นะครับ วันพุธหลังสงกรานต์นั่นแหละเนาะอ้าวยังไงก็ ห้ามพลาดรัฐไทยขอแสดงความยินดีคนที่ปังทั้ง4หน่อยครับ มาดูแนวทางสีน้อยมัดรวมครับในรอบวันเสาร์ที่15เมษายนแนวทางสีน้อยมัดรวมสุดจอพิฆาตสีน้อยเนาะ มาดูกันฝากไว้เป็นแนวทางครับในตารางวันนี้เฉพาะกิจ86พิเศษ09ปกติ02 VIP 85อ้าวอะไรก็เป็นไปได้สลับรอบก็ยังมีทุกวันเกิดขึ้นทุกวันให้เห็นก็อย่าเผลออย่าพลาดเลยทีเดียวเนาะติ๊กให้เน้นให้ตัวที่ชื่นชอบก็เน้นให้หมดแล้วไม่ติ๊กไม่เน้นมาเช่นกันกำชับตลอดเนาะ นอกตาราง7841ครับ มาดีทุกวันครับเด่นวันที่ให้ไว้นะครับตั้งแต่เช้ายันดาวโจนเนาะ ใครที่ติดตามใน YouTube พอพารวยก็จะเห็นแล้วว่าเลขเด่นวันเนี่ยเป็นประโยชน์มากๆสำหรับนำไปใช้ทั้ง4รอบเนาะ เมื่อวานนี้ก็มาครบทั้ง4ตัวเลยมาชุดด้วยเนาะเอา8877ครับสายเบิ้ลห้ามพลาดห้ามเผลอเนาะวันเสาร์อะไรก็เป็นไปได้3ตัวให้3ชุดนะเสาร์อาทิตย์ตามสัญญาให้เด่น ให้3เม็ดไว้นะมีปังก็มีเฉียดก็มีเนาะลุ้นแต้มหนึ่งก็มีหลุดไปแต้มหนึ่งอะไรเงี้ย ตัวที่ชื่นชอบกระติ๊กให้ได้หมดแล้วเด้ออ้าวฝากไว้เป็นแนวทางทั้ง4หน่อยนะจ๊ะ ขอให้ปังทั้งสี่หน่อวันเสาร์วันมหาสงกรานต์วันสุดท้ายนะจ๊ะ รัฐไทยวันที่ 16 เมษายนนะอ้าว มาดูซิว่าใครจะเฮงอุ้ยขอไปครับ มาดูซิว่าใครจะเฮงจะปังในรัฐไทยรอบนี้เนาะ รัฐไทยนี่ก็แหมอั้นกันน่าดูเหลือเกินเนาะ อ้าวก็ตามแต่พอดีนะจ๊ะอั้นก็ไม่ต้องไปสนใจมันตัวที่ ไม่อั้นก็มีนะหรือว่า รอบอื่นๆหวยอื่นๆก็มีให้เล่นทุกวันเนาะอ้าวลองดูนะครับ ให้1ให้5ให้6นะครับในตารางของรัฐไทยและออมสินนะ3ตัวฝากไว้4ชุดนะชุดกัน823เนาะ832อ้าว ยังไงก็ มาลุ้นกันคนที่ชอบรัฐไทยไปเลยจ้ะยังไงก็มี1แน่นอน อ้าวขอให้เฮงให้ปังทั้ง4หน่อยนะละ ในของวันเสาร์ที่15แล้วกันเนาะฝากรัฐไทยเป็นแนวทางสำหรับสาวกรัฐไทยนะขอบคุณที่ติดตามบุญที่ชมคุณที่กดไลค์ดูแนวทางแล้วขอให้เฮงให้ปังยังไงก็ถูกหวยรวยเงินสวัสดีครับ